ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะเปิดด้วยไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพนะครับเนื่องจากว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์เสี่ยงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะพูดถึงสิบสองราศีเลยนะครับเอาละนะครับตนุตัวตนของเราเป็นยังไงบ้างในช่วงของเดือนนี้ควรจะทำยังไงนะจะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราในช่วงของเดือนนี้ นะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับนะคุณก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของโชคลาภลาภผลหลายเด้งเลยนะฮะยิ่งคนไหนที่แบบมีรายได้เสริมเยอะๆช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงที่งานดกเลยนะครับด้วยความที่คุณได้ดาวพระอาทิตย์สองดวง นะซึ่งสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยดาวพระอาทิตย์คือดาวลาภะที่แปลว่าความโชคดีโอกาสนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีตุลหลายๆท่านนะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นคนชอบสวดมนต์ก็อาจจะต้องสวดคาถา บูชาพระประจำวันพระอาทิตย์นิดนึงนะครับจะเสริมเรื่องของโชคลาภ รายได้การเงินการทองของคุณนะครับแล้วจะเป็นช่วงที่มีคนให้เกียรติคุณค่อนข้างเยอะนะฮะก็ถือว่าโอเคเป็นอะไรที่ดีทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเรือนการเงินนิดนึง นะครับ การเงินของคุณได้ไพ่พระพุธนะฮะจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของธุรกิจเจรจาการค้านะครับคำพูดคำจาวาจานะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับที่มีการดีลงานกันในลักษณะต่างๆและมันจะสามารถสำเร็จลงตัวด้วยความที่ดาวพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านั่นก็หมายความว่าเรื่องของการเงินเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จแล้วก็มีเกณฑ์ได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับอาจจะเป็นพวกแจ็คพอตส้มหล่นนะฮะไปดีลงานหรือไปทำอะไรยังไงคนอื่นทำไม่ได้เราทำได้อ่าเพราะอีภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากราศีกันซึ่งมาจากเรือนวินาศที่แปลว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีตุลหลายๆท่านคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดจากวาจาคำพูดการเจรจานะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าเด่นนะอ่ะต่อไปเรามาดูมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงนะครับเพื่อนฝูงสังคมคิดยังไงกับเรานะครับได้เก้าแปดนะครับนะ โอเค นะช่วงนี้นะครับก็จะมีลักษณะของมิตรใหม่สังคมใหม่เข้ามาพอสมควรนะครับก็จะมีมิตรเยอะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะด้วยความที่ราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับก็มีเกณฑ์ที่เราจะเข้ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นนะครับอาจจะไปเสริมความรู้ไปเรียนต่อหรือไปดิวงานหรือไปอะไรยังไงนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เจรจากันอะไรกันนะครับด้วยความที่เราได้นะฮะพระเกศกับพระราหูเนี่ยซึ่งเป็นคู่เขาเรียกคู่เต็มองค์นะราหูทรงยศเนี่ยนะฮะก็คือ เต็มยศเต็มองค์เลยก็ถือว่าให้คุณนะก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยเปิดใจนะครับบุกเบิกนะเข้ากลุ่มใหม่ก๊กใหม่เพื่อความเจริญก้าวหน้าของเราในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูญาติพี่น้องนะครับวงศาคณาญาติเป็นยังไงบ้างนะฮะ ได้ไพ่สองหนึ่ง นะครับ นะวันนี้ดีมากเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลที่มี ญาติพี่น้องมีคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักนะครับช่วงนี้เขาจะสนับสนุน support คุณทุกเรื่องเลยในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยความที่ดาวจันทร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเอาใจใส่เป็นดาวความรู้สึกนะครับเป็นดาวห่วงใยนะแล้วก็มาจากภพเขาเรียกเรือนกรรมะที่แปลว่าเรือนการงานในราศีกรกฎและดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะราผลนะครับซึ่งเชื่อมโยงกับตนุรักเราที่มีดาวพระอาทิตย์สองดวงนะนั่นหมายถึงว่าโชคลาภของคุณเนี่ยจะเกิดจากนะ พ่อแม่พี่น้องญาตินะฮะโชคลาภคุณเจอจาก การผลักดันสนับสนุนของหัวหน้างานนะฮะได้ได้โชคลาภจะได้จากการขายหลักทรัพย์ต่างๆนะครับนะหรือการเก็งกำไรหลักทรัพย์ต่างๆไม่ว่าเป็นบ้านรถอะไรก็ประมาณนี้นะก็ถือว่ามีความโชคดีนะฮะนะอ่ะเรามาดูว่า ลูกน้องลูกหลาน นะฮะช่วยงานเราได้ไหม นะฮะบุตรหลานลูกหลานเราเป็นยังไงพบปุตตะของเรานะครับได้ไพ่หกแปดนะครับก็จะเป็นช่วงที่ลูกหลานบุตรหลานเนี่ยให้ความเคารพนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เชื่อฟังนะครับในสิ่งที่เราปรารถนาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยความที่ดาวศุกร์เป็นดาวตัวตนเราเองนะดาวตนุส่วนดาวราหูเนี่ยมาจากเรือนปุตตะ นะฮะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะมามาอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยก็แสดงว่าตัวของคุณเองเนี่ยก็จะมี ลูกน้องเชื่อนะครับเชื่อถือนะแล้วยิ่งคนไหนที่เป็นลักษณะแบบว่า ลูกน้องหวังเคมหัวหน้า นะฮะหมายถึงว่าอาจจะแบบว่าเป็นลูกจ้างเราเป็นลูกน้องเราอะไรอย่างนี้คุณระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเขามีเกณฑ์ที่จะแบบว่า take care เราจนเราใจอ่อน นะบางทีเอ่อเป็นคนช่วยขับรถให้บางคนช่วยทำนู่นทำนี่ไม่อ่าแล้วก็มีแบบสายตาหยาดเยิ้มอะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะมันมีเกณฑ์ที่เราจะได้ ได้ลูกน้องหรือได้คู่หรือได้แฟนเพราะว่าคู่นี้มันเป็นคู่เสน่หานะครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่ระมัดระวังตัวนะคือทางที่ดีถ้าเรารู้สึกว่าไอ้คนนี้มัน คิดไม่ค่อยดีกับเราเนี่ยก็อยู่ห่างๆมันหน่อยดีกว่านะฮะหรือเอาเอาคนไปช่วยกันนิดนึงมันจะได้ไม่มีปัญหาสำหรับ คนที่เสียเปรียบนะแต่สำหรับคนที่ได้เปรียบก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ก็ก็แล้วแต่นะครับด้วยความที่ดาวศุกร์กับดาวราหูยังไงก็สุดแท้แต่เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน นะและมันเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของความมัวเมาลุ่มหลงนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังและไปสถิตอยู่ในเรือนปุตตะที่แปลว่าความคึกคะนองความอยากลอง นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงแต่มุมดีก็คือเขาเชื่อฟังเรา เขาพร้อม support เขาพร้อมดูแลเขาพร้อมช่วยเหลือตามศักยภาพของแต่ละคนนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปัญหาอุปสรรค นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังศัตรูของเราเป็นยังไง ศัตรูของเราก็คือดาวห้าห้านะครับนะศัตรูของเราก็คือการคิดอะไรที่มันไม่รอบคอบนะฮะแล้วก็ศัตรูของเราก็คือเราเป็นคนดื้อไม่เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ใครทักท้วงนะครับก็ไปตะแบงไปเถียงไปอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนอารมณ์ประมาณแบบไม่สนใจอะไรเงี้ยก็จะทำให้มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้พฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูบาอาจารย์เขาจะมีความหวังดีอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับแต่ทีเนี้ยเราอาจจะเป็นแบบคิดว่าเราเก่งคิดว่าเราแบบเฮ้ยฉันเจ๋งไม่ต้องมาสอนฉันหรอกฉันเรียนจบสูงฉันมีประสบการณ์มากอ่าพูดอะไรก็ไม่ฟังพูดอะไรก็ไม่เชื่อมีความมั่นใจในตัวเองนะฮะก็มันก็จะมีปัญหาได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะเพราะว่าด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวมหาปาทหรือเป็นดาวเป็นดาวฤาษีหรือเป็นดาวแบบ เอ่อเขาเรียกบรมครูอะไรประมาณนี้แต่ว่าไปสถิตอยู่ในเรือนอื่นนะดีนะแต่มาสถิตอยู่ในเรือนอริก็แสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคตินะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะ อ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันนิดนึงนะฮะคู่ครองเป็นไงแฟนเป็นไง คู่ครองเป็นไงแฟนเป็นไงได้สามเก้า นะฮะ คู่ครองจะเกิดจากอะไรนะฮะก็ ต้องบอกว่าเลยนะครับ ดาวอังคารเนี่ยสำหรับชาวราศีตุลนี่ถูกโฉลกกันมากเลย เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของเราครับนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราด้วยครับและมันก็สัมพันธ์กับดาวพระเกตนะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครเข้ามาในช่วงนี้คุณจะถูกใจเป็นพิเศษนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเอาใจ take care หรือดูแลหรืออะไรประมาณนี้นะโหชาวราศีตุลนี้จะอ่อนระทวยเลยนะครับแบบ take care ประหนึ่งเราเป็นองค์หญิงอะไรประมาณนี้นะโอ้โหแพ้ทางเลยด้วยความที่ดาวอังคารเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินถ้าเราไม่อ่านว่าเงินเราจะอ่านแปลว่าความพึงพอใจสูงสุดนะครับเพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีเงินมีทองหรอกแต่เขา take care เราดีอยากซื้ออะไรก็ซื้อให้อยากกินอะไรก็ซื้อให้อยากกินกาแฟอยากกินโอเลี้ยงอยากกินข้าวอยากกินอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ ก็จะคอย take care ดูแลนะครับนะอย่างบางทีบางคนเนี่ยอยากจะ test ว่าเอ้ยคนนี้เขาชอบเราจริงไหมอะไรเงี้ยก็นะแต่แบบ อารมณ์คล้ายๆแกล้งนะแต่จริงๆคือลองใจอ่ะเช่นเธอไปซื้อเอออันนี้ให้ฉันหน่อยเธอนู่นเธอนี่เธอนั่นอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการเช็คว่าแบบว่า เออเราเราจริงใจกับเขาไหมอะไรประมาณนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยก็ถือว่าโอเคละนะครับค่อนข้างจะ happy นะครับแล้วก็จะเจอคนที่ จริงจังจริงใจแล้วก็ขยันด้วยนะครับนะประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียดีมากนะครับอ่ะต่อไปครับ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ นะฮะเรื่องสุขภาพ เป็นอย่างไรโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพเราเป็นอย่างไรนะครับหนึ่งห้านะครับนะ เอ่อก็ดาวอาทิตย์นะฮะก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของแสงสว่างการมองเห็นนะครับเรื่องของสายตาเรื่องของระบบเลือดนะครับนะก็พวกปอดพวกอะไรประมาณนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวที่เป็นโรคใหญ่ๆนะครับเป็นโรคเกี่ยวเรื่องปอดโรคหัวใจ โรคกระเพาะโรคไตออกแนวแนวประมาณนี้นะก็ให้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะก็คือถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคก็ไปตรวจแต่ว่าได้หมอดีไม่ต้องห่วงนะเวลามีปัญหาอะไรก็ไปหาหมอหมอหมอดูแลเราอย่างดีไม่มีปัญหาอะไรนะจริงๆหนึ่งห้าเป็นคู่มิตร นะฮะแต่บังเอิญตกอยู่ในเรือนมรณะ พออยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเราวิเคราะห์เป็นโรคเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ตามดาวดาวอาทิตย์เป็นแบบไหนดาวพฤหัสเป็นแบบไหนก็วิเคราะห์ไปแต่ถึงแม้ยังไงก็สุดแท้แต่ไม่ว่าจะมีโรคอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถรักษาหายได้หมดด้วยความที่ เป็นดาวคู่มิตรคอยช่วยนั่นเองนะครับนะอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับเอาละต่อไปครับความสำเร็จ นะจะมีใครมาช่วยเราความสำเร็จเราคืออะไรนะเป้าหมายเราจะเป็นยังไงสำเร็จไหมได้ห้าสามนะครับ นะ ห้าสามสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยนะครับเราจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเรื่องของคู่สัญญานะครับเรื่องของการติดต่อเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีท่านมาจากในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมนะครับนะและไปเชื่อมโยงกับคำว่าการเงินดาวอังคารนะฮะแล้วก็คู่สัญญานั่นหมายถึงว่าตัวช่วยที่จะทำให้คุณประสบสำเร็จนะครับก็จะเป็นลักษณะของการดีลงานต่างๆนะกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับนะทำในเรื่องที่เขาปรารถนาเพราะดาวพฤหัสอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนมรณะนะที่แปลว่าความกังวลใจนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการปิดจ็อบในลักษณะต่างๆอาจจะเป็นเซลล์ก็ได้อาจจะเป็นอาชีพหมอแพทย์พยาบาลทนายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะจะให้ผลดีกับเรานะครับด้วยความที่ดาว ห้าสามเนี่ยเป็นดาวอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยสามารถใช้ช่องทางสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเอ่อ ตอตอบ้านแดงบ้านเขียวบ้านฟ้านะครับสามารถที่จะ มาช่วยทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆได้นะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเพราะคู่นี้เป็นผู้สมพลด้วยคือการร่วมมือนะฮะคำว่าร่วมมือก็คือคุณได้ผมได้อะไรประมาณนี้วินวินประมาณนี้นะฮะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการงานนิดนึง กิจการงานเป็นยังไง การงานได้หกเจ็ดนะฮะนะการงานได้หกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดเนี่ยก็คือต้องเข้าใจว่าหกเจ็ดเขาเป็นคู่เสี้ยนศัตรู นะครับคู่อิจฉาริษยาคู่ไม่หวังดีคู่ขัดลาภคู่อะไรก็ว่าไปนะฮะทีนี้เนี่ยมาอยู่ในเรือนของการงานซึ่งมันเป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังนะครับและด้วยความสุขเนี่ยมันเป็นตัวเราเอง นะมันถึงตัวเราเองเลยนะครับส่วนดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับนะเขาเรียกภพพันธุนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับกับเพื่อนร่วมงานกับคนในที่ทำงานนะครับนะแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรืออะไรประมาณนี้นะครับคุณต้องมีความรอบคอบถ้าเกิดคุณไม่รอบคอบเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับหรือศัตรูของคุณเนี่ยนะครับว่าร้ายคุณได้หรือไปฟ้องหรือ report หรือทำให้คุณเองเนี่ยเสียหายในลักษณะต่างๆไอ้ตรงนี้มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับด้วยความที่ ได้ไพ่ เขาเรียกคู่เส้นศัตรูกันเนี่ยนะเหมือนที่เราเคยได้ยินพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรเงี้ยก็ถือว่าเรื่องเราเรื่องงานต้องระมัดระวังทำงานให้มันรอบคอบนะฮะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะต่อไปครับนะที่ทุกคนรอคอยโชคลาภ นะครับตัวเลขมงคลนะครับเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกนะครับคือเลขอะไรแปดสองนะฮะท่านใดสนใจ บริหารจัดการรู้สึกใจหวิวใจเต้นรู้สึกว่าชอบเหลือเกินก็บริหารจัดการตรงนี้ได้นะครับไพ่แปดสองนะครับนะแล้วก็อาจจะเสริมภพเรือนก็จะเป็นเรื่องของอายุของบุตรหลานลูกหลานลูกน้องนะนะจะเป็นอายุก็ได้จะเป็นวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดแล้วแต่เราอ่ะนะถ้าเราอยาก เราอยากจะบริหารจัดการก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเอ่อ ที่ทำงาน หมายถึงว่า ทะเบียนบ้าน ที่ทำงานได้หรือหรือทะเบียนรถก็ได้นะเพราะมันสัมพันธ์กับดาวพระจันทร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะของเรานะฮะที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นหมายเลขโต๊ะทำงานของเราบัตรทำงานของเราหรืออะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันต้องใจหวิวใจเต้นนะถึงถึงจะเป็นตัววัดว่าเราจะเอาไหนบางทีใจหวิวเรื่องโต๊ะทำงานหรือใจหวิวเรื่องอายุลูกเนี่ยต้องคอยสังเกตตัวเองนะแต่ถ้าเกิดไม่รู้สึกอะไรเลยก็มองผ่านไปนะฮะประมาณนี้นะครับนะอ่ะต่อไปครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังความวิบัติความเสียหายนะฮะคดีความต่างๆของคุณจะเกิดจากสิ่งไหน นะให้รู้จักหลบหลีกเลี่ยงสามศูนย์นะฮะการทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะแว้งกับคู่สัญญานะฮะระมัดระวังนิดนึง นะครับเรื่องเรื่องคู่สัญญาเรื่องคู่ครองเรื่องอะไรประมาณนี้พยายามอย่ามีปากเสียงนะครับพยายามอย่าทะเลาะเบาะแว้งพยายามอย่า เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรที่เกี่ยวเรื่องของการเงินเกี่ยวเรื่องของคู่อันเนี้ยมีอะไรอะการเงินก็อาจจะโกงกันบ้างยืมไม่ใช้บ้างเป็นปัญหาทำให้เลิกลากันเนาะหรืออาจจะเป็นลักษณะแบบสามศูนย์นะครับคือการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการหึงหวงเรื่องมือที่สาม เรื่องเอ่ออะไรอะบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรประมาณนี้ระมัดระวังแล้วไพ่สามศูนย์เป็นไพ่ที่แรงที่สุดนะครับเขาเรียกเป็นไพ่เลือดตกยางออกเป็นไพ่ที่เอ่อพร้อมไฟนะครับแล้วก็พร้อมจะติดคุกนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะเสียหายทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องระมัดระวังถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในทีมงานเราเป็นคนที่อารมณ์ร้อนหรือเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล นะครับนัดไปเคลียร์อะไรก็ไปเคลียร์กันในโรงพักอย่างเดียวนะอย่ามาอย่ามาเคลียร์กันแบบคนทั่วๆไปนะครับเพราะมันจะอันตรายเกินไปเพราะได้สามศูนย์เนี่ย เขายกมือแล้วดูตามนะเห็นไหมมือแบบหยุดที่จะทำอะไรให้หยุดเดี๋ยวนี้นะครับประมาณนี้นะอ่ะนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดสนใจไพ่ของพ่อพระศิวะก็สามารถติดต่อได้นะครับน่าจะเป็นตะกร้าของตตนะฮะหรือจะเป็นติดต่อทางช่องบ้านเขียวก็ได้นะครับนะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆนะฮะปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ